สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลายวันแล้วไม่ได้เจอกัน วันนี้ก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านคนยาวเหมือนเดิมเหมือนเดิมเห็นไหม แต่ฝนตกหนักมากเลย ฝนตกหนักมากเลยร้อนมากเลยวันนี้อยู่เพิ่งชุดทำงานด้วย เห็นไหมโทษนะคะที่ยกเท้าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวถอดเสื้อไปแล้วอ่ะเนี่ยผมก็มัดจุกเอาไว้อ่ะ ผมก็ยาวนะ โอ้ศิวาไม่ได้แต่งตัวเลยอยู่ในสวนนะวันนี้ก็ไปชำกิ่งไม้มาดูสิ เซ็กซี่นิดหน่อยเซ็กซี่นิดหน่อยอ๋อแบบว่าไม่ได้เจอกันนานอ่ะเห็นไหมเห็นไหม ศิวาสวยไหมอ่ะ โอ้ ฝนก็ตก ร้อนก็ร้อน ร้อนมากเลยโอ้ยพายุมาบ้าคลั่งยุคโควิด โควิดอะอยู่บ้านนะดูสิเงียบเหงาฝนตกด้วย โอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วก็เจอกัน